ธงเทาแดงโบกสะบัดลมพัดพลิ้ว คือธงทิวแทนกระบวนของคนกล้า เข้มแข็งอาถรรพ์ชาญวิชา จัญญามารยาทพิลาศล้ำยามเรียนเราเรียนเพียรยิ่ง ยามเล่นเล่นจริงใจประจักษ์ กองเชียร์ลั่นล้อมพร้อมพรัน น้ำใจ
วันนี้ ถือว่าเป็นเกียรติกับมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ที่เราจะมีนิสิตใหม่จำนวนกว่า 4,900 คน เข้ามา สืบสาน เจตนารมณ์ ปรัชญาของการเป็นมหาวิทยาลัยรับใช้สังคม แรงบันดาลใจทำให้เราฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างไปได้ เมื่อขึ้นไปถึงข้างบนแล้ว อันนั้นก็คือความสุขของเราในช่วงแรกก็คือสำเร็จการศึกษา หน้าตาของเด็กคนนี้ก็คือมีความมุ่งมั่น ที่เขามุ่งมั่นเพราะเขาไม่มีขาทั้งสองข้าง เขาไม่มีขาเลยทั้งสองข้าง คนเหล่านี้ถ้าไม่มีแรงบันดาลใจ อยู่ไม่ได้หรอกครับเพื่อนเรา ก็มีแรงบันดาลใจ น้องแนนสอบเข้าเองไม่ได้ใช้โควต้าของคนพิการนะครับสอบเองด้วยคะแนนแข่งกับคนปกติ ทำกิจกรรมทุกอย่างที่พวกเราทำ ไม่มีการให้สิทธิพิเศษ เขาสามารถถือกระบวยตักน้ำ ให้อธิการบดีล้างมือได้
หนูอยากได้พ่อที่ดีกว่านี้ พ่อที่ไม่เป็นใบ้ พ่อที่เหมือนคนอื่น พ่อที่ได้ยินในสิ่งที่หนูอยากบอก พ่อที่พูดได้ แล้วก็เข้าใจหนูได้
อย่าให้ลูกเป็นอะไรนะคะหมอ
บางที อาจจะไม่มีพ่อที่ดีที่สุด แต่มีพ่อที่รักคุณมากที่สุด ดูแลคนที่ดูแลคุณ
ปุยฝ้าย คือความมหัศจรรย์แรกในชีวิตผม วันแรกที่เห็นเธอ ผมสัญญากับตัวเองว่า ผมจะรักและดูแลเธอตลอดไป
พ่อ ลูกท้อง พ่อใจเย็นๆนะ
หนูขอโทษ หนูขอโทษ
พ่อรักลูก พ่อจะรักลูกของลูกด้วย
ผม ยังไม่เคยลืมสัญญาในวันนั้น
พ่อเราอาจจะไม่ใช่คนที่รวยที่สุด พ่อแม่เราอาจจะไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด แต่ถ้าพ่อแม่เรารักเรามาก แค่นั้นก็พอแล้ว สำหรับใครสักคนที่ไม่มีคุณพ่อหรือไม่มีคุณแม่ด้วยซ้ำ อย่างน้อยเรามีพ่อแม่ใหม่ที่มสวรั้วเทาแดงแห่งนี้4 ปี 5 ปีหรือ 6 ปี ถ้าเรามีปัญหาใหญ่ในชีวิตเราผิดพลาดอะไรไป ขอให้นึกถึง ครูบาอาจารย์ทุกคนในมสวแห่งนี้พร้อมจะเป็นพ่อแม่คนที่สอง ที่เมื่อเราก้าวพลาดในเรื่องอะไร มีปัญหาในเรื่องอะไรที่คิดว่าจะไม่มีโอกาสได้รับการให้อภัย ขอให้ศรัทธาแล้วก็เชื่อ ในมสว
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ตามคำเรียกร้อง ไม่มีใครเรียกร้องเนอะสำหรับโครงการค่ายสร้างแรงบันดาลใจในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นที่ 3 แล้วค่ะ ซึ่งรุ่นที่ 3 ของเรานี้นะคะ ก็จะมีน้องๆจากคณะสังคมศาสตร์นะคะสำนักวิชาเศรษฐศาสตร์และนโยบายสาธารณะ แล้วก็น้องๆจาก คณะเทคโนโลยีและนวัตกรรมผลิตภัณฑ์การเกษตรค่ะ แล้วก็รวมถึงน้องๆจากวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมนะคะสำหรับเนื้อหาของเราเนี่ยนะคะ จะเข้มข้นสนุกสนานครื้นเครงกันบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราแอบไปดูน้องๆเขาทำกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ก็แบบตัวเล็กแล้วก็แบบว่ากินข้าวไม่ค่อยหมดอะค่ะแบบว่าชอบตักเกินอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบว่าเราก็ไม่เคยเห็นคุณค่าของข้าวจนแบบว่าเรามาได้ทำนากับตัวเองเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออมันยากเนาะกว่าที่เราจะได้ข้าวแต่ละเม็ดแบบว่า เราก็ต้องเห็นคุณค่าของข้าวอะค่ะเพราะว่าชาวนากว่าจะได้มาก็คือว่าลำบากมากค่ะ
อย่างหนูเป็นคนเกิดในเมืองเงี้ยก็แบบไม่ค่อยได้มาเที่ยวเชิงระบบนิเวศเลยอันเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยที่แบบอุ้ยได้มาเห็นแบบหูแบบได้เห็นควายได้ไถนาได้แบบปกติหนูไม่ได้ทำอะไรเงี้ยพอไม่ได้ลงแบบลงโคลนเปอะอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบอยากให้แบบคนแบบที่คิดว่าแบบปลูกต้นไม้ไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยได้แบบลองมาเที่ยวดูสักครั้งเขาจะคิดว่าแบบมันมีค่ามากมีคุณค่ามากประทับใจตอนที่ท่านอธิการบดีอะค่ะเขาได้กล่าวก่อนเวลาทำกิจกรรมอะค่ะก็คือเรื่องแรงบันดาลใจค่ะคือเวลาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราควรมีแรงบันดาลใจเพื่อให้เราอะแบบทำอะไรสำเร็จโดยแบบตามที่เราตั้งไว้อะแบบตั้งเป้าไว้ค่ะถึงแม้ว่ามันจะผิดพลาดอะไรแต่มันก็เอาไว้เป็นประสบการณ์ของเราได้อะค่ะให้เราแบบสู้ต่อไปค่ะ
ได้รู้จักความอดทนนะคะ เพราะว่าได้รู้ความยากลำบากของคนที่นี่อะค่ะ ได้รู้ว่าการทำนาเป็นยังไง การ ดูแลอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงค่ะ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ได้มิตรภาพเยอะแยะเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับภาพกิจกรรมนะคะ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะได้รูปภาพถ่ายกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็สามารถไปเลือกรูปได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage ของสำนักสื่อค่ะ CEMTSWU นะคะ เข้าไปกดไลค์แล้วก็ เซฟรูปกันมาได้เลยตามใจชอบนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คงต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
โครงการสร้างจิตสำนึกสาธารณะ ล้างห้องน้ำ ลดตัวลดตน ไม่ดูถูกคน ไม่ดูถูกงาน เกิดจากแนวคิดของอธิการบดี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒที่ต้องการปลูกฝังทัศนคติค่านิยม พฤติกรรม การไม่ดูถูกคน ไม่ดูถูกงาน จึงเลือกงานล้างห้องน้ำและเลือกคนงานล้างห้องน้ำเป็นเป้าหมาย ไม่ให้นิสิตดูถูกทั้งคนและดูถูกทั้งงาน โดยอธิการบดีนำทีมผู้บริหารล้างห้องน้ำร่วมกับนิสิตและให้นิสิตเรียกคนงานล้างห้องน้ำว่าเป็นครู เพราะเป็นผู้มีความรู้และประสบการณ์ในการล้างห้องน้ำมากกว่า ทำให้นิสิตมีทัศนคติทางบวกต่อการรับใช้ผู้อื่น และมีจิตสำนึกสาธารณะใฝ่รู้สู้งานหนัก นอกจากนั้นยังพบว่าห้องน้ำที่นิสิตล้าง เมื่อเปรียบเทียบกับการล้างห้องน้ำของบริษัทภายนอก พบว่าการล้างห้องน้ำของนิสิตมีประสิทธิภาพสูงกว่า จากนั้นมีพัฒนาการต่อยอดให้นิสิตรับทุนการศึกษาแห่งความภาคภูมิใจ โดยการทำงานเพื่อรับทุนการศึกษา ผ่านการล้างห้องน้ำและจัดตั้งเป็นชมรม คนเคยล้างห้องน้ำ โดยมีอธิการบดีเป็นที่ปรึกษาชมรม เพื่อติดตามความเจริญก้าวหน้าและพัฒนาการของนิสิตกลุ่มนี้ โครงการฉายภาพยนตร์สร้างแรงบันดาลใจ เป็นแนวคิดของอธิการบดีที่ต้องการสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นอย่างกว้างขวาง ทั่วทั้งมหาวิทยาลัย อธิการบดีจึงคัดเลือกภาพยนตร์ด้วยตนเองจำนวน 12 เรื่อง แต่ละเรื่องจะทำให้ผู้ชมเกิดแรงบันดาลใจในแต่ละประเด็นที่แตกต่างกันออกไป เช่น บางเรื่องเมื่อดูแล้วทำให้เกิดความรู้สึกรักการเรียน
To meet you in the library.
Coach Carter has taken the lockout to the next level by canceling last night's game, making it
This is our time. Coach Carter.
บางเรื่องเมื่อดูแล้วทำให้เกิดความรู้สึกรักแม่ บางเรื่องเมื่อดูแล้ว
Daddy,
ทำให้เกิดความรู้สึกรักพ่อ
Study ever comes to the park?
No.
Is she going to help us?
Always set your dreams high, Lucy.
I am Sam.
ดำเนินการฉายทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละครั้งต่อเนื่องไปทั้งภาคการศึกษา หลังจากมีการฉายแล้ว พบว่านิสิตให้ความสนใจเข้าชมเป็นจำนวนมาก และเริ่มมีบุคลากรเข้าชมมากด้วยเช่นกัน นับว่าเป็นวิธีการที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง และค่าใช้จ่ายน้อย สามารถนำไปขยายผลได้โดยสะดวก
วันนี้ True ได้ร่วมมือกับมสวในการจัดบรรยากาศของ Learning ขึ้น ที่นั่งคุยกัน ผมไม่ได้เจตนาให้เป็นที่นั่งทานกาแฟนะครับ แล้วทุกคนก็เข้าใจตรงกันว่าตรงนี้เป็นที่นั่งคุยกัน แต่คุยกันเนี่ยมันไม่ค่อยออกรสหรอกครับ ถ้าขาดกาแฟ ในการเรียนรู้เนี่ยควรจะเป็นกระบวนการที่มีฉันทะหรือความรัก นั่นใช้คำว่าด้วยใจหรือความรัก ไม่ควรเป็นกระบวนการของความเกรงกลัวหรือการถูกลงโทษ ผมก็ยกตัวอย่างเช่นภาษาอังกฤษซึ่งเราจะใช้กันในวันนี้ เราพบว่าภาษาอังกฤษของคนไทยไม่ได้ผลการเรียนการสอนเพราะเราใช้ระบบการลงโทษ ถ้าคุณทำภาษาอังกฤษได้ไม่ดี คุณได้คะแนนน้อย ถ้าคุณพูดภาษาอังกฤษ โทษคุณพูดภาษาไทยในชั่วโมงภาษาอังกฤษเราจะปรับเงินคุณ วันนี้ตรงบริเวณเคาน์เตอร์นี้นะครับ จะเปลี่ยนจาก punishment teaching ให้เป็น reward learning Punishment teaching หมายความว่าถ้าคุณพูดภาษาไทย เราจะลงโทษคุณอย่างนั้นอย่างนี้ในชั่วโมงภาษาอังกฤษ แต่ของเราถ้าคุณสั่งกาแฟเป็นภาษาไทย คุณก็ได้รับราคาปกติ แต่ถ้าคุณสั่งกาแฟเป็นภาษาอังกฤษ คุณจะได้รางวัลที่ราคา ลดลงมาอีก เป็น reward อันนี้ก็จะเป็น the first ที่จะเกิดขึ้นเป็นเรื่องที่2ในวันนี้ อันถัดไป ถ้าประสบปัญหาต้องสามารถแก้ไขได้เลย เราก็จัดบรรยากาศที่เราจะมีซอฟต์แวร์ภาษาอังกฤษในการ correct คนที่ออกเสียง pronunciation ได้ไม่ค่อยถูกต้อง เป็น problem based learning ก็คือเกิดปัญหาในการสั่งกาแฟราคาถูกไม่สำเร็จ ต้องสั่งกาแฟที่ราคาแพงกว่านิดหนึ่ง ก็เข้าเรียนนะครับว่าทำไงกาแฟจะถูกลงอีก 10% ก็ออกเสียงภาษาอังกฤษให้ดี